ตุ๊กไปหยังพูดน่ะไปเอิ้นนางเอกไปลูก ไปเอิ้นเจ้านางออกไปแม่เบิ้งแกไปรียุพูน เร็ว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  เอาไปตุ๊กไปกวางเอียงใบใบยุหันหนาไปเอิ้นนางเอก หางหากวางไม่หยัง เพ่
สิเฮาหาที่แตกจี
เอียงอ่ะ
แต่กูก็วังเวงเจ้าของอยู่
อีหยังนี่
เอาบ่ฮู้จักแม่นางหนอกหนอหยังกับสร้างแม่มัน
โอ้ยเจ้านางอ่ะนะขีดตี
เจ้านางอันนั้นทิพย์บ่ทิพย์ซื่อ
ว่าที่แต่งคืออันนั้นถีบไปแต่งไปแต่งมากกว่าคือละอ่องข้าม
อีหาคนละเรื่องมันผีปอบตัวน่ะ
เนี่ย
อุ้ย
ดอกไม้
เดี๋ยว อย่ามาถอ
เดี๋ยว
คอยว่าคือธรรมาสบุเดียนซีนี่
มันออกมาเนี่ยมันบ่แม่นเพิ่งพระนางได้นี่
เป็นหยัง
เป็นหยัง
เพิ่งของพาดตัวนาง
มันบ่แม่นเพิ่งพะนางดอก
เป็นหยัง
แม่หยัง
ประชุมเพิ่ง
กูว่าแล้วกูสิหามาติดหัวกูว่านางขางเมียนตัวมีดอกไม้ติดหัวคักๆไม่อยู่หัวอีสันดานเนี่ยเบิดเลย มึงรักมาแต่ศพงานผู้ใดบอกกูมาเดี๋ยวนี้
เสียใจไปเลยละที่งานศพ
มึงรักงานหยัง
เพื่อนที่ไปข้างเมม
นางเอกจะได้มาเป็นตะขั้นค่ายแท้ ไม่หยังนะนี่
อุ้ยอ้ำอภัชลา อุ้ยเธอไปได้หางปลาช่อนแห้งที่ไหนมาติดเง่าตา
ใจล่ะ โอ้ย บอกเอ้ย ขนตากินน่ะ
ขนตานางเอกนี่ล่ะ
ขนตาจะได้กลัวไม่ค้นควักเอื้อนเอากัน
ตั้งแต่ตีขนตาแล้วว่ากล้าไปบอกเขาสอ
นี่มึงยัง เป็นไง
รถที่จอดมาส่งขั้นอีก
แม่จะอย่าไปดูถูกเพื่อนแต่งตัวจะสิมาจากทางเหนือเบิ่งจากการแต่งตัวได้ได้แม่
โอ้เจ้าท่าเหนือติเจ้า
แม่เจ้านี่เบิ่งจากผ้าสิ้นเนี่ย
โอ้
เป็นผ้าสิ้นตีนจก
ตีนบ่โจกซื่อๆได้นี่สิน
ตีนโจก เป็นไง
เป็นหยัง
ตีนกูเห็นโจกคนดี
ป้าอ่อนซ่อนผมเจ้านางเนาะ
เป็นไง
นี่ดอกคนลาพนังนอเจ้าร้อยลองน้ำเห็ดหมอยฟู่อองลอง
นี่
หากินแล้วคิดว่าหนวดปากข้าวซาบขึ้นเลยเป็นหมอยวะนี่แม่
หน้าเจ้านั่งไม่สู
มันคือเจ้าทีบ่
มึงว่ากันไปแต่งหน้าแบบนี้แล้วไปยืนอยู่บ่องน้ำแล้วมึงว่าสิเป็นจังไหน
เป็นหยัง
ไปเขามาใส่เบียร์แก้มกลางคืน อย่าบาแต่เขาเลย
เป็นหยัง
ตั้งแต่กูถือปืนกูจะยิงหัวเลยเลยเที่ยว
เจ้านางคะ
ฮะ
อยู่บ้านเจ้านางเปิดสวนดอกไม้บอกคะ
บอกค่ะ
เป็นหยัง
จัดงานในเมียมศพค่ะ
ปฏิโท
ใจกับใจโพดใจพ่อกูว่ามันสวนนงนุช
กะว่างหมูฉันกะเทศหยังก็ต้องเฮ็ดให้เลือดเลอะและเฟ้อเฟ
เตียงงามอีหลีเนาะปะใด
บ่ต้องห่วงค่ะ
หันหลังก็ได้ค่ะจะนั่ง
ก็สวยไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
เอาทั้งหลังก็เป็นเจ้าสัน
อันเจ้านั่งก็บ่ซื้อสินั่นพ่อเมียพ่อหลาเจ้าค่ะ
ผ่าพ่อขอโทษหลายๆครับ
โอ้ยเป็นยังจะตาย โอ้กูขี้เกียจเจ้านั่ง
กูใส่บ่ได้บ่บังคับกูใส่กูก็ใส่เสื้อเขาจะขาดเหมือนเปิงแดง
บ่ถึงเรื่องเสียเรื่องสิน
เจ้าหน้าคือมาซาแต่เจ้าค่ะ
บ่มาจากที่ไหนหลงทางไอ้กูบ้างก่อนไปอย่างกูเลย ขอพระไทยเพคะ
ไปใส่มากจังมาซา
กับไปจับเที่ยแล้วมันอยากฟ้อนกับตัว บ่มาจากที่ไหนหลงทางถามทางมาสุดทางมาโหลด
หลงทางอีกล่ะ
มันจะอุดรมันจะมาลอยเอ็ดเสือถามมา เลยถามพ่อใหญ่ข้างทางมา
มาที่ไหนล่ะ
มาพ่อใหญ่ทางลอยเอ็ดไปทางไหนก็ว่าอังเสียไปทางผีได้หล่ะทางลาดนี่100 โลทางตรงนี่60เพราะแต่ว่าสำนักก็ไปทางลาดด้วยบัตร
หลักร้อยโลตรง60
เพราะก็นั่งไปนั่งมาจะมาขึ้นพ่อเดี๋ยวลาด100 โลตรง60กูสิลาดหาพ่อ โอ้ยบัตรจะมาหอดบ้านแล้วปล่อยแล้วอีกปวดขี่เสียบัตร
นี่ เป็นที่ไหน
โอ้ยป่าเรียนลงไปขอขี่บ้านหลังแรกบ้านนี่แหละบ้านหลังที่หนึ่งนี่กูเรียนลงไปยังฝ่าฟังกูอยากขี่แต่
เป็นมาที่ไหน
ว้ายกูเห็นแม่ยายแต่นางอยู่เจากของเฮียแม่ยายก็ขอขี่แน่แม่ยายก็ขอขี่แน่ก่อนว่า
โอ้
กูบอกไปแม่ยายหานไปใส่มัดใจดำแต่กูว่า
ไปใส่ล่ะ
ไปตาขี่ใส่ถุงให้กูเลย
สื่อสารกันพีเต้น่ะ
สื่อสารผิดจังไหน
แค่ที่สิบอกว่าขอของหน้าไม่กล้าก็ว่าสิตะเนาะ
เขาของน้ำก็ไปขี่ที่เกาหุ่นตัว บอกแล้วแหละก็เรียกว่าให้ขี่ความเต็มแล้วสิได้บอกถึงเลยนะ
เอาออกมาเลยจะสี่กับไล่งานตัวซะบัดนี้ บอกพี่บอกน้องที่มาที่ไป
โอ้ยกูขั้นสุด
แม่เราเขาพักสามหมูอยู่สางแม่มึงก็บ่สางป้อมหมู
มันมาเป็นขั้นอย่างมาซะ
ไปยัง
ผ่าลงไม่มันถือกนี่แหละ หมุนหวยไปหมดแต่ว่าแต่งยังให้กูพูดแต่งสบายง่ายๆโอ้ย
มาคุยแต่พูด
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องไทยร้อยเอ็ดสุขุสุขคน
ค่ะ
ผู้ขาเจ็บปูดตูดสวัสดิ์ขอสวัสดีพี่น้องไทยร้อยเอ็ดทุกคนค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
อย่าเคียงขนาด
อย่ามาจับกูขี้เดียด
ผู้ใดของไปรางวัลที่หนึ่ง รางวัลใกล้เคียงมีไหมเนาะ
ป้าอีนี่ขึ้นมาขุดน้ำที่อยู่นี่ถึงก็ได้ติดดิ เออ
ไปบัดนี้ขอบคุณพี่น้องสิพาไปเที่ยวไป
ไปเที่ยวไหน
แม่บ่แม่
สิพาไปเบิ่งกินนารีได้ป่ะนี่
บอกว่าอยากเบิ่งร่างเทียนบอก
จ้า
มือไม่จังล้ำมือนี่กูเอาอยู่
ขอบคุณหลายๆค่ะไปลูกหลานไป
สวัสดีค่ะ ไปละบอก ซ้ำนี่บอกให้กูมาซ้ำนี่
เออ
กระสร้างว่าจะได้ค่าตู่
มันเปิดเวลาแล้วสิมา
แต่งตัวเพิ่นกระจายเต็มแล้วล่ะพี่
จับเอากูเด้อกูยางยาก
แต่งตัวจังไหนว่ามันหอกฐิน
เอ็นคำนี้สายสีน้ำหนากูว่าแมนคักๆเนี่ยว่าอยากย่างร่วมกันใดย่างเลี้ยงกันพี่น้องสิบปงว่ายืนอยู่สี่คนเหมือนเกิดแก่เจ็บตาย
นี่แหละเขาจะเรียกว่าเพลิงพระนาง
ว่าอยากอยู่คนที่สี่กันย่อมาเกิดแก่เจ็บตายมาลงกูนี่ล่ะ รักจะได้ก็เกิดแก่เจ็บตายละกู หากไปเนี่ย โอ้ยกูให้ยางยากอยู่ ใจเย็นนะค่ะ
จริง